เมื่อคืนที่แอนฟิลด์แฟนๆเดอะค็อปด้วยเฮกันสุดเสียง เมื่ออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์อาร์เจนไตน์กลับมาระเบิดฟอร์มสุดยอดอีกครั้ง ด้วยการโหม่งประตูชัย พาทีมหงส์แดงเฉือนเอาชนะเรอัล มาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสได้อย่างสุดมัน ตลอด เจ็ดสิบแปด นาทีที่อยู่ในสนาม แม็ค อัลลิสเตอร์ทำผลงานได้โดดเด่นเกินคำบรรยายค่ะ เขามีส่วนร่วมแทบทุกจังหวะของเกมกลางสนาม ทั้งรุกและรับ จากสถิติหลังเกม เขาสัมผัสบอลไปทั้งหมด ห้าสิบสอง ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือก็คือ สามสิบสอง จาก สามสิบห้า ครั้งผ่านสำเร็จ นอกจากนั้นยังเอาชนะการดวลตัวต่อตัวได้ถึง ห้า ครั้ง สกัดบอล สาม ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ สอง ครั้ง และยังมีจังหวะเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งอย่างเนียนตาอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ เขามีโอกาสยิงถึง สี่ ครั้ง ยิงตรงกรอบ สอง ครั้ง และหนึ่งในนั้นคือลูกโหม่งสุดเด็ดที่กลายเป็นประตูชัยให้ลิเวอร์พูล เรียกได้ว่านี่คือฟอร์มการเล่นระดับ masterclass จนเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง WhoScored ให้คะแนนสูงสุดในสนามถึง เจ็ดจุดแปดเจ็ด คะแนนเลยทีเดียว แม็ค อัลลิสเตอร์เคยโดนวิจารณ์ไม่น้อยในช่วงต้นฤดูกาลว่าฟอร์มยังไม่เปรี้ยงเหมือนซีซั่นก่อน แต่เกมนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า เขายังเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางลิเวอร์พูลและพร้อมลุยทุกศึกใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกสุดมันในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ที่ลิเวอร์พูลต้องบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียม แฟนเดอะค็อปเตรียมตัวกันได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กลับมาในฟอร์มที่เราคุ้นเคยแล้วจริงๆ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ